เสร็จเรียบร้อย พญานาค ถ่ายเบิ่งรายละเอียด พ่นสีเหลือแต่ เอ่อสีเขียวสีฟัน เอ่อเหลือสีขาวลง ไอ้ก็ดีแล้วสมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อยพญานาคบ่อพญานาค เราลงพุงแรงหมดดิ อ่านี่เด้อพญานาควัดถ้ำแก้วพระน้ำทิพย์ เสร็จเรียบร้อยแล้วสีเขียวทอง เดี๋ยวแต่งฟันจังหน่อยก็เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวเมื่อถวายพุ่นน่ะจัง สิบอกข่าว ญาติโยมมา ร่วมกันบวงสรวงถวาย ปู่พญานาค ถ่ายเบิ่งซ้ำนี่แหละ